สวัสดีค่ะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบ เดือนพฤษภาคม สองห้า หกสี่ นะคะนี่ค่ะพาชมแปลงแก้วมังกรของบ้านสวนทรงรักค่ะ ก็เป็นการ ศึกษาเรียนรู้ของเราคิดปุ๊บก็ทำปั๊บค่ะสวัสดีค่ะคุณสามีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ต้นอะไรคะ
แก้วมังกร
อ๋อแก้วมังกร
แก้วมังกรใช่
เราปลูกแก้วมังกรค่ะ เอ่อ
ภรรยาทำงานดีครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะก็เป็นความคิดเอ่อปุ๊บก็ทำปั๊บค่ะเราก็ทำแบบธรรมชาติของเราก็คือ เอ่อเราไม่มีเสาซึ่งจะเป็นเสาเอ่อเสาหลัก เหมือนที่เรามาปักเอ่อทำรั้วค่ะเราก็เอาเสานี้เลยค่ะนี่ค่ะต้นไผ่ของเรา แล้วเราก็ได้ ต้นแก้วมังกร ประมาณนี้ค่ะเป็นที่เรียนรู้ของเราค่ะตามความสามารถของเราค่ะ นี่ค่ะ เราก็ลองปลูกนะคะนี่ค่ะก็รอชมผลงานดูว่าจะได้ผลผลิตแบบไหนนี่เดี๋ยวเราก็จะใส่ฟางแล้วค่ะ คุณสามีเอาฟางใส่ด้วยนะคะ Hello
Hello.
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันเดี๋ยวรอดูว่าต้นแก้วมังกรของเรานั้นจะได้งามสักแค่ไหนโอเคค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย จุ๊บ
นี่ค่ะบรรยากาศยามเช้านะคะต่อเนื่องค่ะ สุดยอดค่ะสวยงามมากค่ะดวงอาทิตย์กำลังขึ้นมาแล้วค่ะนี่ค่ะ บ้านสวนหลังน้อย ซึ่ง เป็นธรรมชาติที่สุดยอดค่ะเช้าๆค่ะ ตอนนี้ก็ นี่ค่ะ ว้าวสวยงามมากค่ะ อืม สวยจริงค่ะ นี่ค่ะ สวยๆค่ะ ท่ามกลาง ดวงเอ่อ ดวงอาทิตย์ส่องแสงสว่าง แล้วก็ท่ามกลางต้นไม้ที่เขียวสด ยามเช้าค่ะ ต้นไม้เขียวสดใสยามเช้า บรรยากาศเงียบสงบ เต็มไปด้วยธรรมชาติ ที่สุดยอดค่ะนี่ นี่ค่ะ ธรรมชาติที่แบบ พูดยังไงดีอะคะหาซื้อไม่ได้จริงๆค่ะ ไม่มีขายค่ะ แบบนี้ไม่มีขายจริงเราต้องหา นี่ค่ะ ต้องคนชอบอยู่แบบ แบบพอเพียงแบบนี้ค่ะชอบอยู่แบบ สบายๆธรรมชาติ นี่ค่ะ โอ้ยแมลงมด อุ้ย นี่ค่ะ พอดีแมลงมัน มันเข้าคอ นี่ค่ะ ธรรมชาติจริงๆค่ะแมลงหนึ่งตัว นี่ค่ะ อืมสวยงามมากเลยค่ะรอบขอบสระ น้ำลงไปเยอะมากเลยค่ะ น้ำลงเยอะค่ะนี่ปลา อันนี้เป็นอึบเป็นปลานิลปลาทับทิมนะคะ ที่มองเป็นสีชมพูชมพูเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ปลาทับทิมปลานิลค่ะนี่ค่ะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวค่ะ เกษตรพอเพียงค่ะอยู่กันอย่างเงี้ยค่ะ สบายสบาย วันไหนอยากทานปลาแล้วก็หว่านแห นี่ค่ะ สระน้ำของเราดีค่ะลึกค่ะแล้วก็น้ำไม่แห้งเลยค่ะ หกเมตรก็ลงไปสามเมตรเหลือสามเมตรค่ะ นี่ค่ะลงสามเมตรเหลือสามเมตร นี่ค่ะ อุ้ยมีวัวด้วยค่ะนี่ วัวมาแล้ว วัวมาแล้วนี่ค่ะ นี่อุ้ยทำกลางดวงอาทิตย์ค่ะ วัวมาแล้ววัวน้องกิ๊กว้าว หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าโอ้โห มีเก้าตัวเลย นี่ค่ะ ว้าวเฮ้ยตัวเล็กตัวเล็กหยุดก่อน ตัวตัวเล็กหยุดดื่มนมก่อน นั่นไงเขาดูดนมอยู่ อุ้ยแม่เดินแล้ว นี่ค่ะเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ นี่ค่ะน่ารักมากเลยนู่ ตุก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 ไปแล้วค่ะ โอ้ยน่ารัก น่ารักจริงๆ ลูกวัวตัวน้อย อืมบรรยากาศยามเช้าสดชื่นจริงๆค่ะ แล้วเราก็ได้เห็น ธรรมชาติอีกนี่ค่ะฝูงวัว ว้าว โอเคค่ะขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ YouTube มือใหม่หัดทำค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ